เลขบ่ให้จังไหนเนี่ย
ที่เห็นในขณะนี้คือเลขสี่กับเลขเจ็ดนะคะ
นนทิยา นี่เลขสี่เลขเจ็ดบ่
จ้านี่เดี๋ยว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 หนึ่งสี่สี่เด้อ
ค่ะ
นี่เลขเจ็ดนี่เลขสี่
ค่ะ อ่ะสี่สี่
แต่อีกตัวหนึ่ง ไม่มั่นใจ นี่คือเลขเจ็ดนี่คือเลขสี่เหมือนตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
เออ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้นะคะขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้ค่ะย้ายบ้านมามื้อนี้ก็เลยขอเจ้าที่เจ้าทางขอภูมิเจ้าที่ ลูกหลานบ่ได้ขอหลายขอแค่สองตัวบนสามไอ้สองตัวบนสองตัวล่าง แต่ว่าเพิ่นให้เห็นในขณะนี้ เห็น เห็นเจ็ดสี่ค่ะ ตรงนี้คือเลขเจ็ดนะพี่น้องนะนี่นี่เลขเจ็ดนี่เลขสี่นี่เลขหนึ่งบ่
แมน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  อ๋อ
ชัดบ่
เหรอบ่แมนเจ็ดศูนย์หนึ่งบ่
ก็บ่รู้
เห็นเป็นบ่คือกันเนาะ
เห็นเห็นเบิ่งผ่านกล้องใหญ่นี่เลขเจ็ดมันบ่นี่เจ็ดนี่เลขหนึ่งนี่เลขสี่บ่
อ่า แมนแมน แมน
ชัดบ่
อ๋อเป็นเลขหนึ่งแม่นบ่
เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อเจ็ดสี่หนึ่งแม่นบ่คะ
จ้าเจ็ดสี่หนึ่ง
แต่ว่าอัน
ที่ว่าเลขเจ็ดกับเลขสี่น่ะชัด
แอดเจตังคนผู้ไทยนะคะ
งามเลย
เห็นเป็นเจ็ดหกเจ็ด
เอาอันถือเทียนไว้นะแม่สิเว้าเปิด
เบิ่งใหม่ก่อนเด้อค่ะ เบิ่งใหม่ๆก่อน เห็นเป็นเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด แล้วก็มีเลขห้า ห้าห้าอยู่ข้างล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับแอดมินเจตังคนผู้ไทยนะคะ เอ่อนนนนทิยาพารวยเห็นอะไรนะ
เห็นเจ็ดสี่หนึ่ง ชัด
เจ็ดสี่หนึ่งบ่
ที่ชัดมากๆก็คือเจ็ดสี่ชัดชัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ
อืม
ถ้ามองผ่านกล้องนี้จะเห็นชัด นี่คือเลขเจ็ดนะนี่เลขเจ็ดอันนี้เลขสี่
เอาเลขเจ็ดชัดอีกที
เลขเจ็ดกับเลขสี่นี่ชัด แล้วเลขเลขหนึ่งมันจะอยู่ข้างล่างเลขสี่ แต่เลขหนึ่งนี่ไม่มั่นใจ แต่ที่มั่นใจที่สุดคือเลขเจ็ดสี่
นี่นี่แอดมินเห็นข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เป็นเลขหาสองตัวไหม
นะคะ
นี่ห้ากับห้านี่สองตัวข้างล่างนี่เป็นเจ็ดหกเจ็ดอะ
แต่ไม่รู้ แต่ที่เห็นที่แน่ๆเห็นเห็นเจ็ดสี่
เห็นบุคือกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านใดเห็นกะลองพิจารณาดูเด้อค่ะลอง
เดี๋ยว
คอมเมนต์มาเบิ่งนะคะ อ่ะนนทิยา
ไอ้เจ้าเว้าก่อนเดี๋ยวข่อยสิเว้าทีหลัง อ๋อเดี๋ยวหันปิดคลิปเนาะ
เอาเลยเอาเลย เป็นหยังเฮาเห็นแล้วเฮาเอาตามนั่นล่ะ ตัวเลขเฮาเห็นเอาตามนั่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่า
มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนนทิยาพารวยมื้อนี้แอดมินได้เดิน ได้ย้ายบ้านมาใหม่นะคะย้ายบ้านมาใหม่ขึ้นบ้านใหม่ คือมื้อนี้เป็นเป็นวันอังคารเนาะพี่ตังเนาะ
ค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่เจ้าของบ้านเพิ่นว่าบ้านหลังนั้นเพิ่นสิปรับปรุงใหม่เพิ่นก็เลยให้มาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ มาอยู่ใหม่ก็เลยจุดธูปจุดเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับแอดมินเจตัง
เอ่อลูกชายเจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่า เอ่อคนมาอยู่ใหม่เพิ่นเคยมาเช่าบ้านหลังนี้นอนแล้วเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภไป
ว่าเพิ่นเห็น เจ็ด
แอดมินก็เลยจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นแล้วก็เลย เอ่อ เว้าใหม่เว้าเว้า
เจ็ดอีหยังก็มาหันก็เห็นเจ็ดหนึ่งสี่บ่
เจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อเจ็ดสี่หนึ่ง
จ้ะก็เลย
นนทิยาเห็นเป็นเจ็ด
จุด ธูปจุดเทียนบอกเพิ่นแล้วก็เลยขอขอขอ
สี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมนนทิยาเห็นเป็นเจ็ดสี่หนึ่งนะคะเพราะว่านนทิยาเป็นคนขอเนาะค่ะอันนี้เป็นต้นขนุนนะคะเป็นต้นขนุน
เอาแป้งมาทาต้นขนุนนะคะ ต้นขนุนเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็เลยให้เห็น
เป็นต้นขนุนซึ่งนนทิยาเคยขอนะคะแล้วก็เคยได้ตัวเลขโชคลาภจากต้นมะขาม
นะคะแอดมินที่ซูมให้เบิ่งนะคะเด้อ นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแอดมินเห็นนี่ซูมมาเห็นใกล้ๆนะพี่น้อง
ไม่ต่ำกว่าสิบงวดติดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้านะคะ
แอดมินเห็นที่เห็นชัดๆเห็นสองตัว
นี่นะคะก็เป็นบริเวณนะคะ
คือเลขเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะเบิ่งผ่านกล้องนี่สิเห็นชัดๆเลย บ่ได้อุปโลกขึ้นมานะพี่น้องนะเพิ่นให้ให้ชัดๆเลยคือเลขเจ็ดสี่พี่น้องเห็นบ่คะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเห็นบ่คะตัวสีดำๆเจ็ดสี่มองผ่านกล้องนี่จะเห็นชัดมากๆแต่มองด้วยตาเปล่าก็เห็นเหมือนกันนะคะ เจ็ดสี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาก้านธูปซี่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลขเจ็ดนะคะนี่เลขเจ็ด อันนี้เลขเจ็ด
บ้านเลขที่ที่เรามาอยู่
เลขเจ็ด อันนี้เลขสี่ค่ะเลขสี่นี่เลขสี่นี่เลขสี่นี่คือเลขเจ็ดนี่เลขสี่
หนึ่ง
เจ็ดสี่นะคะ
สามสี่
เพิ่นให้สองโตนะคะแต่ว่าเลขหนึ่งแอดมินบ่มั่นใจนะคะที่มั่นใจเห็นชัดๆคือเลขเจ็ดสี่
หนึ่งสามสี่นะคะ
เอ่อเว้าเท้าความหลังเคยไปเอาอยู่ต้นมะขามเมื่อสิบปีที่แล้วงวดแรกเพิ่นให้สามโตตรงๆเอ่อให้สามเจ็ดเจ็ดเอ้ยบ่แม่นให้หา ให้หาหนึ่งเจ็ดก็ออกหาหนึ่งเจ็ดนะคะ งวดที่สองผ่านมาเพิ่นก็ให้สามโตโตด แล้วงวดที่สามเพิ่นก็ให้สองโตแล้วงวดที่สี่เพิ่นก็ให้สองโตเคยไปขออยู่ต้นมะขามนะคะสิบปีที่แล้ว เพิ่นให้โชคลาภสี่งวดติดกันซ้อนนะคะแต่ว่า
ก็ฝากไว้ด้วย
แอดมินมาอยู่จังหวัดอุดรอยู่อำเภอพิบูลรักษ์ก็เพิ่งจะของวดนี้งวดแรกนะคะว่าอยู่ต้นขนุนนี่กับต้นมะขามนี่สิสิคล้ายกันบ่ก็บ่ได้รับประกันก็บ่ได้การันตีนะพี่น้องเนาะเพิ่งของวดนี้งวดแรก บ่เคยเฮ็ดแบบนี้โดนแล้วค่ะ แต่ว่าเคยขออยู่ต้นมะขามก็ยอมรับว่าแม่นอีหลี ต้นมะขามนี่จะขอได้คืออายุสิบปีขึ้นไปนะคะถึงจะทำพิธีขอได้ขอด้วยปากเปล่าไม่มีการเป่าสักเคเป่าเทวดาไม่มีการรบกวนเบื้องบนทั้งสิ้น เพิ่นก็ให้จั่งซี้ล่ะค่ะให้สองโตแอดมินก็เห็นเป็นเลขเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะซูมมาเห็นไกลๆนะคะ เจ็ดสี่เมืองเกิงเลยโตสีดำตามแอดมินเคยขอก็เป็นโตสีนี่แหละค่ะก็ถือเคยถือเลขสามโตสองโตสี่งวดติดกันอยู่ต้นมะขามนะคะเมื่อสิบปีที่แล้วแต่อันนี้ต้นขนุนแอดมินก็บ่รู้ว่าจะแม่นคือกันบ่คะเพราะว่าอายุของเขาก็ประมาณ สิบปีขึ้นไปขอเลขได้ นี่ค่ะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้กับวันที่ สามสิบ สามสิบ มื้ออื่นกับวันที่สามสิบเอ็ด กับพรุ่งนี้แอดมินก็สิมีการไป ขอโชคขอลาภไปขอแนวทางไปเบิ่งตัวเลขโชคลาภไปเบิ่งเลขแนวทางของวัดพระอาจารย์วิรนามนะคะเพิ่นนัดให้ไปเอาตัวเลขโชคลาภเพิ่นที่ทำพิธีเปิดเนตรแล้วก็สิให้โชคลาภพ่อแม่พี่น้อง ในวันที่สามสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะได้นำตัวเลขไปซื้อวันที่หนึ่งนะคะ มื้ออื่น พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามไปเด้อค่ะเด้อแอดมินสิไปตามตัวเลขโชคลาภของพระอาจารย์นิรนามให้นะคะพรุ่งนี้ รอดูประมาณ พระอาจารย์บอกว่าประมาณสันอังสันสันอาหารเช้าแล้วก็จะทำพิธีเปิดเนตรแล้วก็จะปล่อยตัวเลขโชคลาภคือพรุ่งนี้นะคะ คอยติดตามไว้นะคะคอยติดตามไปพร้อมๆกัน นะคะผู้ใดเห็นปะคะเจ็ดสี่ ชัดเลยเลขสองตัวเพิ่นให้แค่สองตัวพี่น้อง
มันหายจากโตนนทิยา
ที่แน่ๆให้สองตัวให้เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เป็นเลขที่สวยงามชัดแก้วเลยพี่น้อง
นนทิยาคุณว่าเห็นเจ็ดสี่นะคะเบิ่งอีกรอบหนึ่งเพิ่นเห็นเจ็ดสี่นะคะ
เจ็ดสี่ ตามแอดมินเคยเอาอยู่ต้นมะขามกับเป็นนั่นสิล่ะค่ะ ให้เจ็ดสี่
เอาไปทำซองเป็น
ก็เป็นแนวทางนะคะเด้อทางช่องนนทิยานี่เฮ็ดเป็นแค่แนวทางบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าเลขสิออกตัวใดอันนี้ภูมิเจ้าที่เพิ่นเห็นลูกหลานย้ายบ้านมาใหม่ มาขอเพิงบารมีเพื่อเพิ่นให้นะคะก็เลยลองเฮ็ดเบิงลองขอเบิงแต่ว่าก็ปรากฏว่าเห็นเลขเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เจ็ดสี่ แล้วให้ช่องอันนี้เบิ่งกัน เปลี่ยนกันเบิ่งนะคะ หรือว่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านผู้ใดเห็นหลายก็นี่ก็คอยคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อคอยคอมเมนต์มา ว่าเห็นตัวใด ก็คอยแบ่งปันกันนะคะอันนี้แอดมินเห็นเป็นเกตซี่กับแบ่งปันเห็นตัวใดก็ว่าตัวนั้นค่ะเว้าตามเนื้อผ้าตามตาเห็น นะคะก็คอยส่องไปน้ำกัน ถ้าเห็นหลายก็นั่นก็บอกนะคะ
อ่าแม่กับลูกพากันเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
ส่องเลขจ้า
สองเลข แม่นอีหลีบ่
อันว่าบ่รู้เรื่องนะเพิ่นพอสิบนาทีอยู่อุ้ย
ฮะ ฮะ ต้องเลขบ่เห็นอยู่บ่
เห็นจ้าเห็นเจ็ดสี่เพิ่นให้
เห็นนั่นเขาเจ้าโทรบอกว่า เขาเจ้ามาขึ้นบ้านใหม่ได้ตัวเลข
นี่ จ้า
ได้ตัวเลข
เนี่ย
เห็นตัวเลขว่าซั่น
พี่มาเบิ่งเป็นนี่คันพี่เห็นตัวอื่นก็
แต่ว่าเดินผ่าน หน้าบ้านพศ พระโชคมาก็บ่เอิ้นเพิ่นที่มันย่านย่านบ่แม่น
จ้าซ่องเลขค่ะ
เห็นอยู่บ่น้องล่ะ
เห็นเพิ่นให้เจ็ดสี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิซี้ให้เบิ่งนะค่ะ
ใช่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 
นี่เลขเจ็ด
ชมด้วยคนชมด้วยคน
จ้ะนี่เลขเจ็ดนะคะเดี๋ยว
สิบ่เป็นโชคลาภของพี่น้องอยู่บ่เนาะบ้านเพิ่นเนาะ
นี่เลขเจ็ด นี่เลขเจ็ดนี่เลขสี่นะคะนี่เลขสี่ เลขสี่เลขเจ็ดนะคะ นี่เลขเจ็ดนี่เลขสี่พี่น้องนะคะ
เลขเจ็ดกับเลขสี่บ่
จ้าเลขเจ็ดกับเลขสี่เบิ้งใกล้ๆข้างเห็นแล้วค่ะนะนะเลขเจ็ดกับเลขสี่สวยงามเลยเห็นปะคะ
สี่ไม่มึงอะนะ
นี่ค่ะเลขเจ็ด
อื
นี่เลขสี่
ม เลขเจ็ดกับเลขสี่
นี่คือเลขเจ็ดนี่คือเลขสี่
เอามือ
เพิ่นใหายสองโตค่ะเพิ่นบ่ใหายสามโต
มือคือบ่นิ่งแต่พี่น้องสิบ่ปวดหัวบ่เนาะบัดนี้
นะคะ นี่เลขเจ็ดเด้อค่ะดูที่ซ่องให้เบิ่งนี่เลขเจ็ดนี่เลขสี่นี่เลขสี่เลขสี่นี่เลขเจ็ด ค่ะเดี๋ยว พี่เพิ่นมาที่หลังให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ
มาเบิ่งนำกันนี่ละเอ้า
เพราะว่า
ผู้เห็นแล้วก็
หลายนาทีแล้วไหมคะ
ชี้ให้เบิ่งชี้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวสิเบิ่งอีก นี่เลขเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขามาใหม่เด้อมินอยู่ซ่อง สี่เบิ่งนี่เลขเจ็ดนี่นี่เลขสี่เลขสี่นี่ เอางั้นจับเทียนดูจับเทียน นะคะ การส่องเทียนนี่มันสิย้อนสอนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาเฮาลักษณะค่ะอยากให้เห็นเลขจริงๆลักษณะแปลเลขนี่เอาเทียนไปไกลๆที่สุดสิ
อืม
ตัวเลขสิเด้งขึ้นนะคะถ้าเอาเทียนไปจี้ใกล้ๆนี่สิบ่สามารถเห็นเลขเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ลักษณะการส่องเลขต้องเอาเทียนออกไกลๆนะคะถึงจะเห็นตัวเลขขึ้นสีดำ จะเห็นเป็นเกตสี่เห็นเป็นเกตสี่อย่าเอาเทียนไปใกล้ๆ
โอ้แบบนี้บ่ โอ้เห็นอีหลีตัวนี้แหมเห็นอีหลีตัวนี้แหม
ถ้าเอาเทียนไปใกล้ไม่สามารถเห็นตัวเลขนะคะ นะคะจะเห็นเป็นเลขเกตสี่เกตสี่
อ่าตัวเลขคือชัดแต่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเห็นบ่คะ อ่ะอันซองเทียนให้ลุงอยู่จังซี่แล้วแม่สิเอาไปปิดคลิป นะคะคิดว่าเป็นตัวเลขโชคลาภนะพี่น้องเนาะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่ เห็นแล้วก็ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะเฮาเฮ็ดขึ้นมาเป็นแค่แนวทางเฮ็ดเห็นแล้วก็อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นอยู่วัดอาจารย์นิรนามนะคะตอนสามโมงเช้าเพิ่นสิปล่อยเลขลง แอดมินก็สิเห็นทุกคนนะคะกดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ